สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์หรือเทศกาลจงชิวนะคะ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปดตามจีน เทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะก็จะมีพิธีไหว้พระจันทร์นะคะซึ่งเป็น ธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมานับพันปีแล้ว เย่ปิงหรือขนมไหว้พระจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของพิธีไหว้พระจันทร์ แสดงถึงความกลมเกลียวกันมีความสามัคคีกันและก็การอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันของครอบครัวค่ะ ในสมัยอดีตกาลนะคะก็มีตำนานที่เล่าสืบขานกันมาแล้วก็มีคัมภีร์โบราณที่จารึกเอาไว้ว่า สมัยที่จีนถูกปกครองโดยพวกมองโกนะคะพวกมองโกก็มีความโหดร้ายแล้วก็รังแกทำร้ายชาวจีน ท่านหลิวเป๋อเหวินก็ได้มีความคิด ให้เขียนข้อความใส่ไปในขนมที่มีรูปร่างเป็นทรงกลมนะคะแล้วก็ให้ส่งต่อไปยังชาวบ้านทุกครัวเรือนที่มีทหารมองโกมาเฝ้าประจำอยู่บ้านละหนึ่งคน ในข้อความนั้นได้มีการนัดหมายให้ทุกบ้านฆ่าทหารมองโก ในวันเพ็ญเดือนแปด นะคะแล้วก็เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนแปด ชาวจีนก็สามารถฆ่าทหารมองโกได้สำเร็จเป็นการโค่นล้มอำนาจของมองโกในยุคนั้นได้ ตามธรรมเนียมจีนโบราณที่ปฏิบัติสืบทอดกันมากว่าพันปีแล้วก็จะมีพิธีขอพรจากพระจันทร์ด้วย โดยขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับพระจันทร์ สำหรับเมืองไทยเรานั้นนะคะก็จะมีการขอพรพระจันทร์จาก เจ้าแม่กวนอิมเพราะว่าขอได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยค่ะ พิธีไหว้พระจันทร์จะทำกันที่กลางแจ้งก็จะมีการนำโต๊ะมาตั้งแล้วก็นำของไหว้มาไหว้โดย จะไหว้ตั้งแต่ตอนหัวค่ำไปจนกระทั่งถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ไหว้ก่อน แล้วก็เมื่อไหว้เสร็จแล้วก็จะนำของไหว้ ไปนั่งล้อมวงกันนะคะในในครอบครัวเดียวกันเนี่ยก็จะนั่งกินขนมไหว้พระจันทร์ด้วยกันค่ะ สำหรับการอาบน้ำขอพรพระจันทร์นะคะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ได้มีพิธีอาบน้ำใต้แสงจันทร์ให้กับนักรบนะคะที่จะต้องออกรบออกไปทำสงครามนะคะเพื่อขอพรให้พระจันทร์ได้คุ้มครองชีวิตของพวกเขาด้วยนะคะในสมัยปัจจุบันเนี่ยก็จะมีบรรดานักร้องนักแสดงนะคะพวกดารานะคะหลายๆคนนะคะที่นิยมอาบน้ำขอพรพระจันทร์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงเดือนแปดค่ะเพราะว่ามีความเชื่อว่า จะทำให้มีเสน่ห์นะคะจะทำให้มีโชคลาภแล้วก็การงานเนี่ยรุ่งโรจน์นะคะแล้วก็มีโชคมีลาภแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็หายไปแล้วก็มีเมตตามหานิยมอีกด้วยนะคะอันนี้MamLadaก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะแต่ถ้าหากว่าทำแล้วไม่เดือดร้อนใครแล้วก็สบายใจก็ ทำไปเถอะค่ะ นะคะสำหรับเรื่องของ เทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะตอนท้ายคลิปMamLadaจะมี ขนมไหว้พระจันทร์มาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ช่วยเป็นกำลังใจให้MamLadaด้วยด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามค่ะวันนี้MamLadaลาไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยเฮงนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ไหว้ขอพรพระจันทร์กันด้วยนะคะในคืนวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอพรดวงจันทราณราตรีนี้ ให้เป็นที่รักใคร่เสน่หา ขอให้สวยและแข็งแรงไร้โรคา มนจันทรา อวยพรให้โชคดี ขอบคุณข้อมูลต่างๆที่นำมาเรียบเรียงจากวิกิพีเดียและหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ และเจ้าของภาพขนมไหว้พระจันทร์สวยๆค่ะ